สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการทำโค้ด VBA นะคะ ในการสร้าง PowerPoint Presentation ประมาณ 10 สไลด์ด้วยกันนะคะ วิธีการเนี่ย จากการที่ปกติเราต้องมีการนั่งคิดหัวข้อในการทำ Presentation นะคะ วันนี้เราจะใช้เครื่องมือตัวหนึ่งก็คือ chatGPT นะคะ ในการที่จะช่วยสร้างในเรื่องของ Presentation Slide นะคะ ผ่าน PowerPoint คราวนี้วิธีการของเราเนี่ยจะทำยังไง ก่อนอื่นเราต้องไปสร้างโค้ดผ่าน chatGPT กันก่อนนะคะก่อนอื่นเราเข้าไปที่ chatGPT ก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ทุกท่านเปิด chatGPT ขึ้นมานะคะถ้าเราเข้ามาในส่วนของหน้าเว็บ chatGPT ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ คราวนี้หากใครไม่เคยเข้า chatGPT เนี่ยจริงๆง่ายมาก เราก็สามารถเข้าไปที่ Google นะคะ เดี๋ยว backward ไปก่อนก็ได้นะคะนี่เลย เข้าไปที่ Google แล้วก็เลือก chatGPT ก็ได้ออกมาเป็นหน้านี้นะคะ ง่ายมากๆ คราวนี้แล้วเราจะทำยังไงในการสร้างโค้ด VBA ในการทำ PowerPoint ไฟล์ ก่อนอื่นเราก็ต้องถาม chatGPT ให้ตอบคำถามให้เราก่อน คำถามของเรามีอยู่ว่า อันนี้เป็นตัวที่อาจารย์สร้างไว้แล้ว เอางี้แล้วกัน เดี๋ยว Copy เพื่อประหยัดเวลาในการไม่ต้องพิมพ์ใหม่ นี่เลย I want you to write me นะคะ VBA code for a PowerPoint presentation about อาจารย์ต้องการสร้าง The Digital Transformation and Lean IoT นะคะ หัวข้อนี้ Fill in all text นะคะ No placeholder and 10 slide นะคะ พิมพ์เสร็จเรียบร้อยพิมพ์เข้าไป พิมพ์เสร็จกด enter นะคะ อันนี้กด enter เรียบร้อย ตอนนี้อยู่ในช่วงของการรอ chatGPT ตอบคำถามเราอยู่นะคะ ตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้โค้ดมาแล้ว ก็ chatGPT จะดีไซน์ในเรื่องของหัวข้อต่างๆขึ้นมาให้เรา เรียบร้อยนะคะ ได้โค้ดมาแล้ว คราวนี้เราได้โค้ด VBA เรียบร้อยนะคะ เราก็จะคัดลอกนี้นะคะ คัดลอกเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปวางไว้ที่ไหนนะคะ เราก็ต้องไปที่ PowerPoint นะคะเปิดไฟล์ PowerPoint ขึ้นมาก่อนนะคะโอเคเปิดไฟล์ขึ้นมาเรียบร้อยเดี๋ยว อาจารย์stop share นิดนึง เพราะว่าเข้า PowerPoint เนี่ยต้องแชร์อีกรอบหนึ่งโอเคร้อย อันนี้คือ PowerPoint ของเรานะคะ คราวนี้ในการสร้างตัว PowerPoint ผ่านโค้ด VBA เนี่ย เราจะต้องเข้าไปที่menu bar ชื่อว่า Developer เราก็เลือก Visual Basic นะคะ แต่คราวนี้หากท่านไหนยังไม่ได้มีการ add menu bar เรื่อง Developer นะคะ อาจารย์แนะนำนี้ให้เข้าไปกดไฟล์ Option นะคะ เราก็เลือก Customize Ribbon แล้วก็ติ๊กถูกตรง Developer อ่ะ ติ๊กโอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นก็กลับมาที่หน้า Developer นะคะ แล้วก็กด Visual Basic กดมาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็จะเป็นหน้าตานี้นะคะ คราวนี้เราก็จะต้องกดโมดูลนะคะ โมดูลกดสร้างขึ้นมา เมื่อกี้เรา Copy มาแล้ว เราก็ Ctrl V เรียบร้อย วาง วางเสร็จสามารถกด run menu bar ด้านบนหรือกดสัญลักษณ์นี้ได้ เดี๋ยวอาจารย์กดข้างบน run ตึ้ง presentation create successfully แสดงว่าทำเสร็จแล้ว โอเค ไปที่ PowerPoint นี่นะคะ ได้มาแล้ว PowerPoint หน้า1หน้า2หน้า3นะคะ เช็ค 4 5 6 7 8 9 10 สไลด์ครบถ้วน นี่คือ chatGPT ดีไซน์สไลด์ให้เราเรียบร้อย คราวนี้สไลด์มันอาจจะยังไม่สวยงามนะคะ เราก็สามารถไปกดดีไซน์สร้างตัว PowerPoint ของเราสามารถปรับรูปแบบได้นะคะ อาจจะเป็นดีไซน์นี้ โอ้ลายตามาก นี่ Digital Transformation นะคะ ดีไซน์นี้ก็แล้วแต่ทุกท่านเลยว่าจะชอบดีไซน์ไหนก็สามารถ ปรับเปลี่ยนนะคะ PowerPoint ของ พวกเราได้เลยนะคะ หรือจะเป็นดีไซน์นี้ นะคะ ก็เลือกตามความสวยงามความชอบของทุกท่าน วันนี้ก็ในเรื่องของการสร้าง PowerPoint สั้นๆ ด้วย chatGPT ในการทำโค้ช VBA นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ฝาก พวกเราไปฝึกฝนฝีมือนะคะ แล้วก็ สามารถแนะนำหรือสนใจคอร์สตัวไหนที่อยาก ทำนะคะ ก็สามารถ คอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ แล้วก็ บอกมาได้นะคะ อาจารย์ก็พยายาม อัปเดตนะคะ ให้ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ มาเท่านี้นะคะ สั้นๆ รวดเร็วกระชับ สวัสดีค่ะ